องค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการขจัดการเลือกปฏิบัติทางชาติพันธุ์และสถานะบุคคลได้แก่นายวีนัส ศรีสุขผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญก็คือผู้อำนวยการส่วนการทะเบียนราษฎรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารงานทะเบียนโดยปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับคนไร้สัญชาติให้ได้รับสัญชาติและมีสถานะบุคคลทางทะเบียนราษฎรมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายวีนัส ศรีสุขมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการช่วยเหลือคนไร้รัฐไร้สัญชาติให้ได้รับการรับรองและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนได้แก่มีส่วนสำคัญในการผลักดันข้อกฎหมายนโยบายที่ทำให้ขจัดความไร้รัฐโดยสิ้นเชิงของคนกลุ่มใหญ่สองกลุ่มคือกลุ่มคนที่มีบุพการีสัญชาติไทยแต่ตกหล่นจากทะเบียนราษฎรและกลุ่มคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมายาวนานคือชาวเขาอพยพในพื้นที่ชายแดนทั่วประเทศให้ได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนหรือบัตรเลขศูนย์ครับนอกจากนี้ยังประสานความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกำหนดให้การจดทะเบียนการเกิดครบขั้นตอนผ่านระบบแจ้งเกิดออนไลน์ระหว่างโรงพยาบาลที่ทำคลอดและอำเภอเขตหรือเทศบาลในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับทำให้บุพการีของเด็กที่เกิดไม่ต้องเดินทางไปแจ้งเกิดอีกต่อไปครับนอกจากการปฏิบัติงานในฐานะผู้รักษาการตามกฎหมายการทะเบียนราษฎรของกระทรวงมหาดไทยตามหน้าที่แล้วนะครับนายวีนัส ศรีสุขยังปฏิบัติโดยยึดถือตามหลักสิทธิมนุษยชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนขึ้นโดยการตีความสัญชาติไทยโดยหลักสืบสายโลหิตจากบิดาตามพระราชบัญญัติสัญชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด รวมทั้งผลักดันให้คนไร้สัญชาติที่เกิดในประเทศไทยและอาศัยอยู่มานานได้รับการรับรองสัญชาติไทยครับ ช่วงถามแรงตอบแรงสิทธิมนุษยชนทางชาติพันธุ์เป็นอย่างไรไปฟังครับ
งานที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการแก้ปัญหา ข้อจำกัดในเงื่อนไขตามกฎหมายสัญชาติ ส่วนหนึ่งก็จะไปสนับสนุนเรื่องของการป้องกันนะครับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ทางด้านชนชั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่ม stateless ที่อาศัยอยู่ประเทศไทยนะครับให้เขาสามารถจะได้รับสิทธิ์ ตามที่กฎหมายไทยเนี่ยได้กำหนดไว้ แล้วก็ไม่ไม่ขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศด้วย และสิ่งที่จะตามมาจากการพัฒนาสถานะทางทะเบียนราษฎรทางสัญชาติก็คือเรื่องของสิทธิสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิการศึกษา สิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับรวมถึงถึงสิทธิ์ในการทำงานก็ได้รับตามมาเป็นลำดับนะครับ
จะเห็นได้ว่านายวีนัส ศรีสุขเป็นที่พึ่งของคนที่มีปัญหาสถานะบุคคลมาโดยตลอดครับทำหน้าที่บรรยายให้ความรู้และผลิตหนังสือสั่งการเชิงตำราในทุกเรื่องที่มีปัญหาการรับรองสถานะบุคคลจนกลายเป็นตำรากฎหมายของพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนที่จะปกป้องสิทธิมนุษยชนให้กับคนที่มีปัญหาสถานะบุคคลได้ต่อไปครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน